So, why do you need these glasses, Optimus?
We believe they have been etched with a code, a key to the location of the Allspark.
แล้วจะเอาแว่นเหรอออปติมัส เป็น กุญแจที่พาไปหาออสปาร์คออ
Allspark?
Allspark is our life force, the source from which all Transformers originate.
สปาร์ค คือแหล่งพลังงานของ เรา ที่ทำให้พวก เรามีพลังอยู่ได้
Why would that be on my grandfather's glasses?
แล้วปู่ ฉันเอาแว่นตา
Because many years ago, he discovered our nemesis Megatron trapped in the Arctic.
จากไหน ปู่นายไปเจอเมกา ทอนตอนนั้นแล้วเมกาทอนก็
Megatron burned the information into these lenses, assuming that the Decepticons would be able to find them.
ใส่ แผนที่ โดยไม่รู้ตัวเดซิกำลังหามันอยู่กันแล้ว
So, Frozen Nemesis, magic glasses, and robot life force. I get all that, but what I'm still struggling with is why Super Scout over here disguised himself as such a beater.
โอ้พูดยาวไปจำไม่ได้
Now that's a car.
นั่นไม่แล้วเลยแล้วสวยมาก
Helicopters inbound.
เฮลิคอปเตอร์ มา
Transform and roll out.
ไป ก็ได้แล้ว
Jazz, draw their attention away from Sam and Mikaela.
โอ้โห เดี๋ยวมันแจ๊ด อุ้ย
Jazz, get to the beacon and create a diversion.
อุ้ย ต้องเป็นแจ๊ดแล้วขับหนีตำรวจแล้วเนี่ย โอ้โหดิฟหลบ ถึง quest อันนี้ยิงขู่นะ
Buy us some time, Jazz. Lure them away from us.
เฮ้ยโอ้โห ฉากไล่ล่าเริ่มขึ้นแล้ว ว้าย
Keep moving, Jazz. Don't let them pin you down.
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว ขับยากชิบหายเลยรถแล้วต้องใช้จอดมาขับด้วยเนี่ย ฉากไล่ล่าในตำนาน ชนแม่งเลย ถึง
You've got to do something big to get their attention.
เย้ยตำรวจตาม อย่าเกะกะครับตำรวจ ไอ้ โอ้ยแปลงร่างเป็นรถแม่งเลยดีกว่าง่ายดิ จบ
Looks like you've got their attention.
โอ้ย
Make sure they keep chasing you to give us time to escape.
เดี๋ยว ขอเวลานี้ก่อน โอ้ยเค ยิงเปิดด่านแม่งเลยกันง่ายดี ว้าย รถดิฟ เกะกะตำรวจ ขับแบบไม่เบา อุ้ยรถระเบิด
Keep them with you.
เดี๋ยวคือล่างก่อน เอาเลือดมา กำลังไปปึ๊บ โอ้ย โอ้ยขับไปไหนเยอะวะ เรื่องเยอะจริงไอ้พวกตำรวจนี่ไล่ล่าไม่หยุด โอ้ โอ้ยโย โทษทีแต่อย่ามาเกะกะได้ไหม อ้าว10 วิเร็วแจ๊ด พาวิถึงแล้ว ถึงก่อนถึงก่อนถึงก่อนฮึบฮึบปีนไป9พันถึง ชึบทางไหนต่อ รับทราบทางนู้นนะ
Oh, I got something real flashy in mind.
ไอ ระเบิดไปเลยเรียบร้อย แล้วกิจไอ้จะมาทำลายอะไรก็ไม่รู้เนี่ย วู้ฮู้ อย่าเกะกะขอร้อง แจ๊ดบทน้อยแจ๊ดได้มีบทหน่อย <laughs> ดิบไป โอ้ โทษทีรถถังโอ้โทษที ระเบิดทิ้งซะ ให้กูมาระเบิดปั๊มน้ำมันเล่นยังไงก็ไม่รู้เนี่ย สร้างสถานการณ์มากกว่ามั้ง วู้หลบ โอ้เกะกะ เหินไปเลยเหินอีก หลบที่อย่าเกะกะ หวานไปหมด
Optimus, this is Jazz. I've been cornered.
อ้าวชิบหายแจ๊ดโดนล้อม
Excessive force.
That would be a negative. Ironhide, can you lend some support?
Sit tight, soldier.
ประกาศกำลังเสริม โอ้
Ironhide, get to Jazz. He's been cornered by Sector 7.
ไอรอนไฮไปช่วยแจ๊ด ให้พ้นจากพวก Sector 7จัดให้ครับพราม อุ้ยอ้าว
Get out of here, Jazz. I can handle this.
รีบไปเร็วแจ๊ดเดี๋ยวจัดการตรงนี้ให้
Ironhide, Jazz is in trouble.
ไอรอนไฮแจ๊ด กำลังแย่
We need to find him and help him out. We must link up with Jazz before it's too late.
เจ๊กำลังสู้ อยู่ ต้องรีบไปช่วยแจ๊ด โอเค มาแล้ว เอาแชทโดนลุมกระทืบตอนไหนเนี่ย มาแล้วไปโลด จะเล่นต่อเอง ขอลองเปิดหน่อยดิ
We must let nothing stand between us and our mission.
โอ้ย เกะกะ
Destroy the drones and rescue Jazz.
เกะกะ เอ้ยอย่าขวางทาง ไหนอีก โอ้รัว โอ้แตก ง่ายแท้ อย่าจับของเล่นอะไรก็ไม่รู้ที่ไม่ใช่ของเล่นเด็ก ตุ้มเอา เรียบร้อยหน้าแหก ขับไปช่วยแจ๊สต่อ หูพีเพิลอย่าเกะกะ คุณอาจจะโดนชนได้ โอ้เวน แจ๊สกำลังโดนลุมกระทืบครับตอนนี้เราต้องโอ้ยคอยขับไปช่วยอันนี้ quest นะเนี่ย แล้ว โอ้โห สู้ใครไม่ได้เลยไงเนี่ยมึงเนี่ย มาถึงก็ชนแม่งเลย
This drone is tough.
มา
Ironhide, there must be something around here we can use to take him down.
เดี๋ยวไอรอนไฮเล่น ให้ บับบี้ไปเนี่ยไม่ใช่นี่เป็นแท็กซี่ไหนวะ ปิ้ว โอ้ย รวยอย่างมัน แหมไม่เข้าเลยโอ้ย เอเคมีของเล่นไว้ไอ้นี่ เดี๋ยว ควงเป็นเฮลิคอปเตอร์เลยนะมึงมา โอ้โห ตีไม่เข้าอีก อ่ะกูกันบ้างแพรรี่โอ้โหโดน เดี๋ยว ติดมองไม่เห็น กันทุกดอก มานี่ มานี่มานี่มานี่ มานี่มานี่ โอ้ยเย็ดเค บอสเป็นเนี่ยมึงอะฮะ เก่งกับบอสที่รู้จักอีกนะ โอ้แพรรี่ ละเอียดไปซะมึงอะ
Can we please rescue Jazz without another incident like Kyber 5?
ไปช่วยแจ๊ดต่อ เอเค
Ah, that hunk of rock was gonna blow up anyway.
โอ้ย เวนนี่ไม่งก็ช่วยตลอดเลยนะ ขอทางหน่อยขอทางหน่อย ออโตบอทกำลังรีบ คราวนี้เสือกอยู่ไกลด้วยนะ เด็ดตัดไป ตำรวจอย่าเกะกะ ถึงแล้วถึงแล้ว โอ้โห ชนแม่งเลย
Another ambush. Hang in there, Ironhide.
โอ้ยห ลังเข้า เดี๋ยวจัดการให้ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวหยิบอะไรได้บ้างเนี่ย อะไรก็ได้เอามาก่อน ปาใส่แม่งเลย เกกะ มาดีดิ ไอพวกโฟกลิฟคันเล็กคันน้อยไปไกลเลยไป โอ้ย ตูม โอ้ เย็ดเค โอ้ย แพรรี่ไม่ได้เว้ย ไหนวะ แป๊บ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  เกกะเอาไปก่อนโอ้ย เอานี้มานี้ โยน วิ่งชาร์จ โอ้ย แม่งใส่ไปยั้งเลยนี่ กระสุนปืนก็ทำอะไรมันไม่ได้เว้ย คงต้องเป็นรถอย่างเดียว เกะกะมึงอะไปไกล มาเลย มาเลยกันเดี๋ยวไปไกลซะ นี่มานี่มานี่มานี่ ตัวเล็กตัวน้อยมานี่ โอ๊ยอะไรวะ เคลียร์ก่อน มันอยู่ไหนวะเนี่ย ไปก่อนเลยตัวเล็กตัวน้อย อยู่ข้างหลังแน่เลย ใช่ไหม ไม่ใช่ว่ะนี่มันตัวเล็ก เตะแม่งเลย นี่เหรอ ใช่นี่มันพวกตัวเล็กนี่ว่ะ เกกะ สงสัยอยู่นู่น นั่นไง กำลังติดบั๊กเลยโถ่เอ้ย นี่เยี่ยมรถหน่อยครับตำรวจ โอ้ย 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 ต้องเข้าไปหามันวะไม่งั้นสู้ไม่ได้ มานี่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  เกกะ เอาอะไรมาฟาดหน่อยดิโอ้ย โอ้ยไปไกลนี่ล่ะ ยุ่งจังเลยแล้วเรา โยนเอา เรียบร้อยไหม ยังเว้ยเฮ้ย จัดไปดอกหนึ่ง จัดไปอีกดอกหนึ่ง แม่งไม่เป็นไรเลย นี่มานี่มานี่เอารถมาเอาต้นไม้ก็ได้ โยนใส่แม่งเลย ไปก่อนเลยมึงอะ แหลกไป ซะ
Hang in there, Jazz. I'm coming.
แจ๊ดมึงอีกแล้วเหรอเดี๋ยวกำลังไป รอแป๊บ รถพี่มันบึกบึนแล้วก็ช้าหน่อย ดิฟ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ว้าย อุ๊ย
This drone is tough. Ironhide, there must be something around here we can use to take him down.
ไม่ใช่ปัญหา มาเลย แพรรี่ เอเคนี่มันถึกจังวะ โอ้กันกระสุนด้วยดี มึงไม่กันรถหรอกกูรู้ ย้ำโอ้ย ต่อยคืนเหรอ ไปไหนไอ้ปูน วันนี้ โอ้โหไม่เข้าเลยเว้ย อะไรก็มาแล้วยิ้มหน่อย ไม่เข้าเลยเว้ย รั่วจนหมดมุกแล้วนะ ได้ ล้ม โอ้ย แม่งเอ้ย ไปไหนอะไปไหนอะ ไปไหนไปไหน จับ โยน โอเคต้องจับโยนสินะ สู้ไม่ได้ก็จับพุ่มแม่งเลยเหรอ มา มาใกล้ๆมาใกล้ๆพี่หน่อยน้อง มาจับ โยน ท่าเยอะจริงๆเนาะไอ้พวกนี้กว่าจะปราบได้แต่ละตัว มาใกล้ๆไปล้มด้วยรอบนี้โอ้ยเยเค ไม่เข้าถอยออกมาก่อน จับยก หวดอ้าวเฮียไม่โดนสตันมันก่อน ตันมาแล้วก็วิ่ง ยกดิ ล้ม โอ้ยเกะกะเว้ยพวกนี้ ไป เกกาอย่ายุ่ง เรียบร้อย
Optimus, Bumblebee's in danger. He's being pursued along with the young.
ออปติมัส ออมบีกำลังแย่
Ironhide, I want you to search the area for any other Decepticons. Leave Bumblebee and the humans to me.
ตามหาพวกดีเซติคอนเดี๋ยวบอมบี้จัดการเองอุ้ยได้เป็นออปติมัสแล้ว
Optimus, we've got to rescue Bumblebee before he's taken away by Sector 7.
โอเค อุ้ยโดนบีโดนจับ
I'm on my way, Bumblebee.
กำลังไปแล้วบอลบีเกกะ เกกะ บีสหายข้ามาแล้วรอข้าแป๊บ จะขับไปถึงไหนวะไอฮอนะมิ ทะลุบ้านไปเลยแล้วกันง่ายดี ภารกิจไล่ล่าอีกแล้วไล่ล่าฮอ เกกายพวก Sector 7แล้วก็ตำรวจทั้งหลายแหละ เฮ้ยอย่าเกะกะ
Stay on it, Prime.
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วกำลังไป มาแล้ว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  ว้าว จะขนฮอเอ้ยจะขนหุ่นกูไปไหนเนี่ยลูกน้องกูเนี่ย จะขนลูกน้องกูไปไหนวนมาแล้วหลายรอบแล้วนะ ขับลงล่างเลยเหรอ เอาจริงดิ ไม่เป็นไรขับขึ้นได้เว้ย ไม่ขับลุยระเบิดโง่หรอก ไอ้เกะกะ ถือไปด้วยเลยดี เหินเลยแล้วกัน โอ๊ย เหินไม่น่าเหินเลยกู โอ้ชนสถานีตำรวจโทษที โอ้โห เห็นเป้าหมายอยู่กำลังไป หลบซ้ายหลบขวา ลงมาแล้ว ทางเละหมดแล้ว โดด ส่วนมากไม่ได้เละเพราะเรานะเละเพราะ พวกตำรวจนี่แหละ บีรอก่อน เอาเตรียมมาแล้ว วู้ฮู้ เดี๋ยว อะไรเนี่ยเอาอะไรของกูเนี่ย เสียเวลาเสียเวลาเสียเวลา นี่มันภารกิจไล่ล่าอะไรกันวะเนี่ย อุ้ยเบรกเบรกเบรก ถึงแล้ว อุ้ยโดดคว้าไปได้ อุ้ย ไม่ใครวะนะแอะ
I have failed you, my friend, but I won't leave you to ruin.
ข้าช่วยเพื่อนข้าไม่ได้แต่รอข้าแป๊บเดียวข้าไปช่วย
Prime, we got a situation. Big meteor just hit the park, and it definitely ain't one of ours.
เออไม่ต้องห่วงเดี๋ยวไปช่วย
We'll need to deal with it, pronto.
ไม่ต้องห่วงหรอกเดี๋ยวพี่จัดการเองแจ๊ด
He's tearing down the city! Prime, put the brakes on that Decepticon, fast!
ดิเซติคอนตัวอะไรวะเนี่ย ไอ้เคทำลายไม่เข้าด้วย ทำไมมันเป็นปืนอย่างนั้นวะ หวดแม่งด้วยต้นไม้แล้วเอา แปลงร่าง อ่ะเอา ตัวอะไรวะเนี่ย เยเคตัวเบลเลอร์เลย
I've got to take him out
เตะ
before he levels the city. I can't let him get away.
แม่งเป็นเครื่องบินบินหนีไปได้ด้วย ปึ๊บเถินอีกรอบ โอเคกูทีหลังไม่ต้องเหินละ ตามล่ามัน
You'll not cause any more destruction, Decepticon.
มานี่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  มานี่ไปไหน จัดมาดิ หนีแกหนีแกนี่ หนีเก่ง เฮ้ยไปไหน
Nothing will stand in my way.
ทำลายเมืองเล่นเหรอ ทำลายเมืองเล่นเหรอ หืม มายังไงสิ กัน แพรรี่ มันยังไงสิ หนีแกหนีแก ไกลพังละ ตามมันไป มานี่น้องมานี่น้อง เตะแม่งเลย เตะแม่งเลย โอ้โหหนี ไปแล้ววะ นู่นไปฝั่งนู้น ปึ๊บกระโดดขึ้น เฮ้ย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 ทำอะไรอ่ะดูด้วยว่าลูกพี่อยู่เนี่ยอี ส่งลูกพี่มึงมา เมกะทอนน่ะเอา เย็ดเค หนีไม่พักเลย ไอ้น้อง ชน ท้ายก็กลับมาที่เดิมเจอ เอา ต้องจบแล้วต้องจบแล้วไม่จบเฮ้ยแม่งยังไปอีก เหลือเลือดเท่าคีตียังจะหนีอีกเหรอวะ ฮึบเหิน เฮ้ยเขานี่เหินไม่พ้นอยู่ดี เอาหุ้ยโดดเลยพลามเดี๋ยว เรียบร้อยพังไปซะมึง ปิ้ว
Shockwave, come in. Megatron has been located. Starscream.
สตาร์ครีม
Our mission now is clear. Locate the Allspark
ตอนนี้เราเคลียร์ทีนี้แล้ว
and find Bumblebee, Sam, and Mikaela.
เอ้า
Autobots, transform and roll out.
ไปช่วยเซมกับ มิเคล่า ลุยกันเลยอะไรวะ